ถ้าเรารู้ว่ามีด่านตรวจแอลกอฮอล์เราแวะเซเว่นก่อนทำไมรอเจอไวตามิลกินสักกลองหนุ่มเปรี้ยวสักขวดแล้วซาลาเปาสักสามลูกกินได้หมด ไปถึงด่านตรวจผลไปเลยมันดับกลิ่นเหล้าเออดับกลิ่นไม่ดับกลิ่นไม่รู้แต่ถ้าเขาจับไปข้างกันคืนนั้นเราไม่เหนื่อยแรงใช่ไหม แม่ม ว้าวว่างเพื่อที่ไปเยี่ยมหัวเช้า มันจะเปลี่ยนตัวอะไร ลูกศิษย์ลุงนัดในบางนี้กูเลย ผมนุกอ่ะเหลือเสียงกันไกลๆกัน ไม่ผมยิงอะไรครับ ผมไม่ต้องกลัวผมทำสังอารีมาตับ นี่ครับ ตัดเล่นไปชั้นนะเออไปไม่ต้องปลอดภัยครับผมปลอดภัย นี่รถนี่เจอนานแล้วไหมน้องเด็กวันออกแล้วอืม เด็กวันออกรถว่าป้อนนะน้องตื่นแล่ผมเป็นคนบันแรไปลงตื่นเหนียวเหลืองเออ ร้อยดาวเนาะ หน้ามันผมนี่ตันว่าเป็นคนพ่นรถเหรอ อ่า นี่ตื่นแล่ผมเป็นคนพ่นรถเหรอ ผมบอกว่าผมซื้อรถกี่กันแหละผมไม่เคยพ่นนะอันกันก่อนที่เขายึดจะรอได้หรอ ใช่ผมไม่พ่นนะ กว่างยากอีกตายห้อง นี่ครับ ร้อยปีน ผมบอกตรงๆผมไม่ชอบนี่ครับ ร้อยปีของเขาปล่อยไปกับไปน้องบ่าวอย่าเจ๊แต่ดิมเปลืองมันเพื่อดิ แต่เปลืองมันเพื่อรถหัวจอดเครื่องก็ไม่ติดมันรั่ว อ๋อ น้ำตั้งพื้นที่แล้ว ดีเลยตา ไปอ่ะเออไปไปกับผมปลอดภัยไม่ต้องกลัวไปลงหมู่บ้านพัฒนาอย่างปลอดภัย ผมไปทุกมดต่างในผมรู้เป็นตอนน้นจะในเป็นลุ่มตอนน้นจะในอ่าใบผมรู้มด น้นเป็นลุ่มผมไม่ไปนะผมรู้ตันตามบอกน้นเป็นลุ่มผมรู้ตันไปต่างในคลองโลก ผมไปดีไหมวะ วันแรกแกแล้วก่อนนะ ผมเจียวเจียวเจียว เจียวเจียวอะไร ไปตาโชคดีได้ปวดตันคุ้มครอง ขึ้นตา ฮะ ขึ้นตารถ ขึ้นตันเนาะ เดี๋ยวผมกลับรถก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวผมกลับรถแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไปลองดอกแจดีดี ครับตา ในผู้โดยสารไปแน่แล้ว อ๋อ โยลังในหัวมึงงั้นหัวรถ มาคนแล้วผมละ มาจริงแล้ว อันแหละว่าคือแหละคนแก่คนหนึ่งใจผมไม่ตรงแกแต่บ้านผมอันหัวรถผมไม่เห็นแกผมไปพร ไปถึงบ้านแกตัวแล้วมารับแกกันผมว่าไอ้แกเดิน มาบ้านผมว่าผมก็เราไปตรงบ้านแก รอบ้านแกถึงก่อนบ้านผม รำจนรำผมเมียไม่ออกมาแล้วผมให้พ่อเต้ามารับค่อยกันแล้วอย่า ยายนะพ่อเต้ามารับมือยาเราได้กับพ่อเต้า ไม่เต้าไปน้อยปูเนี่ย ไอ้บ้านจู้ที่งงกันปะนั่นล่ะอ๋อนกอีตายหลังที่ว่าแม่ยายได้กับผมอ๋อ เปรตจะได้กันนั้น ตายห้องกูเลย ไปน้องมาไปอย่าใจนะ ขึ้นรถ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 เชิญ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  ได้ไปส่งที่หมู่บ้านพัฒนา
เอาไปจึงว่ะ มาตึงเหืองแรงโอ้ว่าตัวจริงมันโยดีว่าตัวมันเหล่าอ่ะ อร่อยเลย ตัวจริงโยดีว่าตัวมันโอ้ก็แล้วเวิร์กแกมาแล้ว ร้อย นี่คือความรักของพี่น้องตั้งเป็นที่มาคือเมียแกว่าด้วยความรักความเป็นห่วงกับศิลปิน ให้ร้อยยังต้องไม่รู้ เที่ยวมอง ตกไม้แกมาตัวเดียวมาแล้วเนี่ยฝัดไปรุ่นแล้ว วัดจักริดเงินมาไม่ตกเลย นัวตกที่แปดเลื่อนอ้าว ไม่ตกแล้วโอ้แรงแล้วจริง ดาวตั้งปีแล้วใบแล้วไปเราไม่ตกแล้วทีนี้พวกเรานุกแล้ว จริง นี่บ้านเรา ดาวไปแล้ว ปื้
นายโถคะ
ครับ
ลูกชายฉันจากนครเดือนกว่าแล้วรู้ไหมคะ
โตแล้วครับ ผมก็คิดถึงอยู่เหมือนกันกว่าใจแต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนพวกเราต้องมาเดินทางติดตามครับ
ดีแล้วค่ะ
ครับ
นายโถนี่อยู่บ้านอยู่กับใครอะคะ
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวเหรอคะ
ครับ
แล้วเมียไปไหนเสียแล้วอะคะ
เนี่ยไปนอนบ้านพัวมันสองคืนแล้วครับ นายมุกพัวอยู่ป่าเตียว
เมียก้อย
เนี่ยกูนะ
เห็นว่าได้ผัวอยู่ป่าเที่ยว
แต่นั้นในกวนพวกผู้พี่ไอ้นวลพวกผู้น้อง
ไม่ไร เมียมึงมีโชว์อัน
มีโจเพื่อกูโดเพ่ ถ้ามีโจกูต้องไม่โดนี่มาขอกับกูนี่ เดี๋ยวกูยกให้มันเองกูถือว่าเมียเราก็เติมแล้วมันได้เป็นเรื่องละที่โอ้
ได้ผัวอยู่ป่าเที่ยวนู้น
เออ
แล้วเมียมึงว่าเพื่อนเอาแล้วมึงมาเจ็บใจไหม
แต่เจ็บใจไรไม่จะมาเอากันบนออกกูเดียว ไม่รู้กูจะรู้ว่าเมียกบจูจริงกูรับไม่ได้แต่ไม่สัญญาณ
มึงมาเชื่อใจไหมเพื่อนเอาเมีย เมียมีจูมันน่าเชื่อใจ
เอาเสียใจไรกูจะมาโบมันได้ว่ากูได้คนโชว์เอาได้ โชว์ที่ได้ได้ได้คู่
ฮ่า
พวกเมียบอกเห็นมาแต่ ถึงของไปตาเก้าแย่คุยว่าไร อ๋อกูไม่เกี่ยว ของเพื่อนของเมียนี่ไม่สนไม่สนเลยกูถือว่าธรรมดาคนเราคิดได้มาใช่ไหม
นี่
เออ คนเรามันน่าได้เราก็หาได้แต่ว่าถึงเวลาก็อยู่แล้ว
ทำไมต้องทะเลาะกับเมียบ่อยล่ะคะนายโถ
รบกันซอยอ่ะ
ดวงไม่ดีเลยกับเจ้าเมือง เนี่ยผมกับผมนี่วันเดือนปีไม่ชงกันอยู่กันไม่ได้
เลยคะ
ครับ
นายโถเกิดปีอะไรคะ
ผมเกิดที่เออเกิดที่วอกครับ
นายโถเกิดปีวอก
ครับ
และเมียเกิดปีอะไรคะ
เนี่ยเกิดที่ลิงครับอ๋อ แต่วอกกับลิงแม่งเดียวกันเปรตนี่ไหม วอกกับวอกพี่ลิงพี่จะนี่อ๋อ ถึงวันไม่ส่งกันอยู่ไม่ได้ กู
อยากดังโรวาดวิดีโอวิ่งมาอ๋อดนก็แล้วอ๋ออันเออ แกดูที่ตกสัตว์ก็แล้ว รถนุ่มไม่ลบมาใจให้ตาย ในเรื่องเปลือว่านายเปียกฮะ เรื่องเปลือนี่แกเตอร์ ไปรบโบอินเดียมาพอปั๊มนั่งกินกุ้งไปลองฮะ ไม่ปักต่ำเจียงปะนั้น นั่งกินกุ้งตึงพอปั๊มพอปลากุ้งตุ่มมันตุบมือปั๊ม มันมาปลากุ้งผมทิ้งทำไมบ้านเราก็ไม่ทิ้งก็พาไปดีใจเคินทำเป็นเขาเก็บกุ้งส่งมาขายเมืองไทย เคยว่าโบอินเดียอันอ๋อ ทีนี้พอผมนั่งนั่งเกี่ยวมากว่ารังพอเกี่ยวมดน้ำผมตุ้ยตบปากผมนั่งปอก ตบปากเตอเออตบปากผมเลย มันว่ามากกว่ารังเกี่ยวเลยทิ้งทำไมว่าเม็ดน้ำเลวไวใจมันว่าประเทศอินเดียก็ไม่ทิ้งเขาพาไปดีไซเคิลทำเป็นถุงยางอนามัยส่งมาขายเมืองไทย มันตอบว่าต่างช่องโอนเออมึงแก่แก่มันเปลือพอป้อมป้ามไปตีหม้อโลลงตุ้นนกรอย พอตีหม้อเจ็ดมันจากตุ้งยางอีตุ้ม ตื้อตึงป้อมแรงมึงว่าเปลือพอป้อมว่าติงใจโบ้ไตก็ไม่ใช่ตุ้มตุ้งยางก็ป้าไปดีใจเกินทำเป็นมากกว่ารังจงใกล้รบโบอินเดียรากฟานตั้งโรงแรมเลยแม่มทำอยู่ในลุด ลุดตุลเลยนะเปียกโอ้เบลอกับกูลุด เบลอตุกติ้งตั้งใจป่าไปน้อย หันวันก่อนติ้งเลยว่าจัด ผมมันนับป่าเข้าโรงแรมว่าเพียงอื่นนอนนอนโรงแรมมั่งตาแกมั่งอยู่แต่วัดนั่นนั่นเลย ไอ้เน่พอเอาไปนอนในโรงแรมพอนอนเจ็ดก็เจ๊กห้องเจ๊กห้องพอออกมาได้สักพักไอ้เพียงบอกก็ลืมหมวกว่ะ เราไปเอาหมวกแล้วไปตึงปรากฏว่าห้องเต็มไปเอาหมวกกันบูวันเข้าไปนอนแล้วพวกรังเมียเตยพวกรังเมียเตยเออเข้าไปนอนแล้วก็เน่เตะตำปลื้อว่าเปียกเรายบแหล่ก่อนว่ากันนั้น ปลื้อตื้อไปยบแหล่ก็ใจเราก็จุงใจเราก็ใจกันมั่ง เป็นตึงเป็นพวกแรงพวกว่านมสองเตานี่ของไฟจาง เมียแบบของพี่ค่ะ ตามเราเลย รูดือดำดำนี่กกเลยจางเมียว่าของพี่ค่ะแกตึงแล้ว แกตึงจุดจำกันแล้ว ให้เปียกกูโกกันไม่ปักได้แล้วให้เปียกว่าเปลือว่าเปลือนายเปียกกูว่าลมแต่กูว่ามวกจ้านนั่น มันดังขึ้นใจกูจ้ากูว่าอะไรแต่มันถ้าว่าหมวกนี้หมวกใคร ที่นู้นว่าหมวกพี่ ถูกไหมจุนเหรอเว้ยปอดตาไม่ได้ได้ว่ากล้องผีเป็น คนเหลืองนะ ไม่ปักได้แล ไม่ปักได้แลหรือไปกอมุ้ยกับเหมือนไปต่อยรังอันนี้ไปกอมุ้ยไปต่อยรังกับ ไปต่อยก็ใจรังมันตาว่ะ ถ้ายังไงพี่เปียกไปตึงกูยืนตื้อยารูปตรงมาตึงจีแต่ยารูปกูรังว่าฮอมัส ควายแน่ตา รังว่าฮอมัสว่าไอ้แน่ เปิดดีไต
เดี๋ยวมาใจอะวะ
พ่อพ่อพ่อมามาดูกูชี้อยู่เชียว กูกูชี้ออกมาเชี่ยวว่ากูเชี่ยนวักจิต
ใช่ก็วะ
ว่าว่าชี้ออกมาว่าว่าว่าเชี่ยนวักจิต
อ๋อจานนี่จักริด
ว่า พ่อพ่อว่ามาเตือนว่ากูเชี่ยนพ่อผมไปหน้าแควนแควนแควนโอ้กูชี้ตุกี้อยู่เชียว แควนแควนโอ้กูชี้ไปหน้าไม่อันตัว
อ๋อ
ไม่เกิดอุบัติเหตุ มาว่าเจ๊กว่าไว้โอ้กันหน้ารถวิ่งรถรถวิ่งวิ่งไงผมมาเลย
อืม เป็นหลวงจ้านได้ปลอดภัย
วอดวอดไว้กากันหน้าพวกแควนโอ้กูชี้
ปลดจนกัน
ผมไม่เจ็บเลย
อ๋อจนกันตีน้อยอ่ะ
บดบดรน
แต่มึงอยู่น้อยอ่ะ
ผมผมผมขึ้นโลกามอยู่
อ๋อ
พ่อพ่อไม่เจ็บเลยกูเชี่ย จ้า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 เดี๋ยวว่าเจ็บตาอีกนึง
ซอยเนี่ย
มันมันแดงเหี่ยวใจ
สวยเลย แลกไอ้นี่ไปเอาอันนู้นฟังกันเหนื่อยกู เดี๋ยวมาซอยอย่าว่าเธอ
พ่อพ่อมีมามามาเจียวชี้นะ กูเชื่อพ่อพ่อนับถือนะครับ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 บูชี้นะ
เออ
กูชี้เชีย
ซอยเนี่ย
กูเชื่อพ่อเป็นเรากินมึงคนนะ นาวชี้นะ ฮ่าฮ่าพ่อพ่อเป็นเรากินมึงคน
แรงมึงเลยเหรอ
เกี่ยวกับกูนี่
อืม อันนั้นอันนั้นเกี่ยวบ้าอยู่ปะนั้น ไป
ไปไปน้อยอ่ะ
ตามใจมึงแหละ แม่การุณกูมาอยู่ในวัดกูไป
ใช่ใช่ใช่ลำนะชี้นะใช่ลำนะ พ่อพ่อพ่อมาโยกันวิเกอร์นะวิเกอร์นะ พ่อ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 มามาดูเลยกูเชื่อว่าจนใช่ใช่ลำแบบนี้นะ
เฮ้ยร้อย มันมันร้องนี่ ร้องลมรถตุ๊กตุ๊กอยู่แล้ว แปลกแปลกเป็นกูแหละ ไปไตไปไหนก็ไปไปเลยไป
วิเกอร์นาวชี้นะไปก็ได้
พี่ว่าง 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 ว่างไหน
จึงนั่นแหละ พ่อพ่อพ่อไปนะพวงนะ
แล้วก็ไปก็คอยว่าอะไรอยู่
พี่ว่างพี่ว่างแม่ไม่รู้ผม
ไปตา
ก็เบียร์จำจิตดิ นะพี่ว่างนะ
ได้กูมาใจดำไหม แต่เบี้ยกูอยู่แค่บ้านโล มึงเอามายี่สิบแล้วกูได้มันรถไปเอาสามสิบนู่นตอนเนี้ย นะ
ได้ได้
เออ
กูชี้ตังค์อีกชิดดูจิ กูชี้ กูชี้ตังค์อีกชิดดิ กูชี้ กูชี้
ตังค์อีกชิดดิไอ้ไรดีโลก
ตังค์อีกชิดดิ
เขายีไกไปเลยอย่างมัวอยู่ เขาไปยี่สิบบาทแต่ก็ไปไอ้ปอนอย่ามายุ่งนะ
ว่า
ไปไปไป
พี่ว่างพี่ว่างเนี่ยตังวีวีวีชิป ตอนเดียวพี่ว่างไปไปเอาชามชิปนูหมาผมนะ
เออ
เนี่ยเจ๊นะ
เออมึงกล่าวแต่เดี๋ยวใจกูมาเนี่ย